คอมเมนต์สนั่นแจ็คแฟนฉันถามซี ศิวัฒน์ทำไมไม่หยุดสักที มาแล้วทายาทคนดังคนใหม่ น้องคากิ ลูกชายคนแรกของใบหม่อนกิตติยา และแจ็คแฟนฉัน เราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องคากิ และโมเมนต์คุณพ่อคุณแม่ที่อบอุ่นมากๆผ่านทางโซเชียล ท่ามกลางดาราหลายคนเนี่ยก็เดินทางไปเยี่ยม นำของขวัญไปรับขวัญให้กับหลาน และคอลหาแสดงความยินดีจำนวนมาก เช่นเดียวกันกับพระเอกดังซี ศิวัฒน์นั้นก็ได้ทำการเคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว คอลหาหลานพร้อมแคปชั่นระบุว่าคากิน่ารักมากเลยลูก ลุงซีดีใจและสบายใจขึ้นเยอะ ที่หนูได้แม่มาเยอะนะลูกหลงเลย งานนี้หนุ่มแจ็คนั้นก็คอมเมนต์อย่างพีคบอกว่าวิดีโอคอลมาจะขอให้คากิดูดนมแม่โชว์ตลอด ทำไมเราไม่หยุดสักทีวะซี งานนี้ก็ทำเอาคอมเมนต์กันสนั่นไปเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ